50 squats a day will keep doctor away. สควอช 50 ครั้งทุกวันห่างไกลหมอไปอีกนาน สควอชท่านี้เป็นท่าสุดยอดของการออกกำลังกายทั้งหลายที่เหล่าบรรดาเทรนเนอร์และนักกีฬาเลือกออกกำลังกายด้วยท่านี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าท่าสควอชมีประโยชน์อย่างไร ท่าสควอชเป็นท่าสุดยอดของการออกกำลังกายทั้งหลาย เพราะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อแทบทุกส่วนเลย และเป็นท่าเก่งของการ burn body fat หรือการเผาผลาญไขมันในร่างกาย พร้อมทั้งสร้างมวลกล้ามเนื้อควบคู่กันไปด้วย ท่าสควอชเป็นท่าดั้งเดิมที่เราใช้บ่อยที่สุดโดยที่ไม่รู้ตัวตั้งแต่เกิดเลยด้วยซ้ำ ตอนที่เราเป็นทารกเราอยู่ในท้องแม่ก็ด้วยท่าสควอชใช่ไหมคะ หรือจะเป็นกิจวัตรประจำวันที่เราทำทุกวัน เช่น การนั่งเก้าอี้ การก้มหยิบของหรือการขับรถเป็นต้น ใช้เป็นการวอร์มอัพร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมในกิจกรรมกีฬาทุกประเภท นักกีฬาทั้งหลายส่วนใหญ่จะใช้ท่าสควอชเพื่อการวอร์มอัพก่อนการทำกิจกรรมกีฬาต่างๆ เช่น นักมวย นักวิ่ง หรือนักบอล เพราะเขาจะสามารถทำได้แกร่งขึ้น เร็วขึ้น และนานขึ้นนั่นเองทำให้กิจกรรมประจำวันของเราง่ายขึ้น ท่าสควอชจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับข้อต่อ ข้อกระดูก และกล้ามเนื้อแทบทุกส่วนเลย จึงทำให้เราสามารถใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการก้มหยิบของ การก้าวขึ้นรถ หรือการขับรถ เป็นต้น จะช่วยเตรียมความพร้อมให้เราเข้าสู่วัยชราอย่างสดใสและมีความสุข ทำให้เป็นคนแก่ที่กระฉับกระเฉง สามารถยืนลุกขึ้นนั่งนอนได้อย่างคล่องตัว ไม่เป็นภาระให้กับลูกหลาน หรือสถานพักฟื้นคนชรา หลีกเลี่ยงและลดอาการบาดเจ็บ และช่วยทำให้การเล่นกีฬามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทำได้เร็วขึ้น แกร่งขึ้น และนานขึ้นอีกด้วย นักกีฬาทั้งหลายใช้ท่าสควอชเป็นท่าวอร์มอัพก่อนการทำกิจกรรมกีฬาต่างๆ การทำสควอชสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานในจิมหรือระหว่างการพักร้อน เพราะการทำสควอชจะใช้เนื้อที่ไม่มากและใช้เวลาไม่นานจริยาทำสควอช50 ครั้งโดยที่ไม่หยุดพักเลยใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที เพราะฉะนั้นเป็นท่าที่สะดวกมากๆค่ะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดและไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย สควอชมีหลายรูปแบบช่วยทำให้การออกกำลังกายของเรามีสีสันไม่น่าเบื่อ เช่น ซูโม่สควอช ยกขาข้างสควอช หรือกระโดดสควอช ถ้าเพื่อนๆออกกำลังกายด้วยท่าสควอชเป็นประจำทุกวันแล้ว ร่างกายจะเริ่มชิน เพราะฉะนั้นเราควรทำท่าสควอชหลายๆเวอร์ชันเพื่อเพิ่มความท้าทายและเพิ่มสีสันให้กับการออกกำลังกายของเราด้วย ท่าสควอชช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพทั้งชายและหญิง เพราะจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้อง สะโพก ต้นขา และข้อต่อต่างๆ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีก้นกลมเด้งต้นขาแข็งแรงเป็นสัดส่วนได้รูป แต่ถ้าเป็นผู้ชายกล้ามก้นก็จะเป็นมัด กล้ามขาแข็งแรงฟิตปึงปัง ดูดีไปเลยทีเดียว ท่าสควอชเป็นท่าที่ต้องใช้พลังและความแข็งแกร่ง ถ้าทำท่านี้อย่างถูกต้องจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้อง แฮมสตริง กล้ามเนื้อต้นขา และสะโพก ถ้าเพื่อนๆสนใจจะวัดพลังและระดับความสามารถของเราด้วยการทำสควอชหรือ Squat Challenge เราสามารถทำได้กี่ครั้งโดยที่ไม่หยุดร่วมทำ challenge กับจริยาได้ในคลิปด้านบนเลยค่ะ ประโยชน์มากมายแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าแค่สควอช50 ครั้งต่อวันจะช่วยเพิ่มพลังและห่างไกลหมอได้อีกนานเลยทีเดียว คลิปนี้ก็จบแล้วหวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ได้ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้จริยาต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ